สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้อ้าวไม่สู้ครับยกต้องทำแบบนี้ เพชรเก้าจะเข้าไปจับคีบคอตีคีบได้ไหมอ้าวฟันศอกไปทีนึง ฉลามดำได้ตัวใหญ่ครับได้ตัวใหญ่จับแล้วตีได้ไหม
บ่มีมื้อนี้บ่มีจ้ะ
จับได้ยังตีไม่ได้ครับ
มื้อนี้พาลูกมาเที่ยว
สามยกทำได้ทำเลยเร็วเร็วเร็ว เพชรเก้าเพชรเก้า ฉลามดำเดินหน้าเข้าหาไปยังไงครับทำเลยทำเลยฉลามดำเตะซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายเอ้าเอ้าผลักออกผลักออกตามเข้าไปเอาไปเตะไหมเตะไหม เตะซ้ายเอ้าเตะซ้ายเอ้าเตะซ้ายเอ้าต่อยซ้ายต่อยซ้ายเอ้าต่อยต่อยเอ้าเองไงเอ้าไงฉลามดำรับเป็นชุดเลยครับ กรรมการหยุดที่นับก่อนครับ สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้อ้าวไม่สู้ครับ <laughs> เจอพายุหมัดพายุแข้งเข้าไปทนไม่ได้ครับ ได้แล้ว